สวัสดีครับน้องๆก็กลับมาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับเช่นเคยนะวันนี้เรามาขึ้นในหัวข้อเศษส่วนอย่างต่ำนะครับต่อจากหัวข้อที่แล้วที่เป็นเศษส่วนที่เท่ากันนะครับอ่ะพี่หมูเกริ่นก่อนนะครับจำได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วเศษส่วนที่เท่ากันพี่หมูยกตัวอย่างนะสี่ส่วนแปดใช่ไหมครับถ้าพี่หมูหารทั้งเศษและส่วนด้วยสองอ่าหารทั้งเศษและส่วนด้วยสองใช่ไหมครับก็เท่ากับเท่าไหร่ครับสองส่วนสี่อ่าสองส่วนสี่ใช่ไหมครับแล้วถ้าพี่หมูนำสองส่วนสี่มาหารทั้งเศษและส่วนด้วยสองเหมือนเดิมก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับอ่าคำถามคือพี่หมูสามารถหารด้วยสองส่วนสองลงตัวอีกไหมครับอ่าไม่ลงตัวแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งตรงนี้หารสองไม่ได้แล้วไม่ลงตัวนะครับความหมายของอันเนี้ยคือเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองอันนี้แหละเศษส่วนอย่างต่ำเห็นไหมครับมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของสี่ส่วนแปดและสองส่วนสี่นะครับอันนี้เนี่ยคือหัวข้อเศษส่วนอย่างต่ำซึ่งมันต่อเนื่องมาจากหัวข้อที่แล้วถูกต้องไหมครับที่พี่หมูยกตัวอย่างว่ามีสี่ส่วนแปด สี่ส่วนแปดก็เท่ากับสองส่วนสี่ สองส่วนสี่ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองก็ให้น้องๆมองภาพว่าตัวหนึ่งส่วนสองเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของทั้งสองส่วนสี่และสี่ส่วนแปดนะครับอ่ะพี่หมูเขียนสรุปนะอ่าเขียนสรุปนะครับอ่าดังนั้นนะดังนั้นหนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของสองส่วนสี่และสี่ส่วนแปดโอเคไหมครับถ้าสมมุติมีสี่ส่วนแปดเท่ากับสองส่วนสี่เท่ากับหนึ่งส่วนสองอ่ะเดี๋ยวพี่หมูมีคำอธิบายนะให้น้องๆพิจารณาข้างล่างนะครับกรอบนี้ก่อนนะอ่ะพิจารณาหกส่วนแปดใช่ไหมครับพบว่าหกส่วนแปดสามารถหารทั้งเศษและส่วนด้วยสองแล้วได้สามส่วนสี่นะครับดังนั้นหกส่วนแปดไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเศษส่วนอย่างต่ำของหกส่วนแปดคืออะไรครับเศษส่วนอย่างต่ำของหกส่วนแปดคือสามส่วนสี่ต่างหากนะครับอ่าโอเคไหมครับอ่าโน้ตไว้นะสามส่วนสี่นะครับเป็นเศษส่วน อย่างต่ำ ของ หกส่วนแปดโอเคไหมครับดังนั้นหกส่วนแปดไม่เรียกเศษส่วนอย่างต่ำนะไม่เรียกเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเพราะสามารถหารทั้งเศษและส่วนด้วยสองได้โอเคไหมครับอ่ะมาพิจารณาทางด้านขวามือบ้างในกรอบนี้นะครับอ่ะรอบนี้เขาให้น้องๆพิจารณา สองส่วนห้าใช่ไหมครับพบว่าสองส่วนห้าเห็นไหมครับ หารได้ทั้งเศษและส่วนแค่หนึ่งตัวเดียวใช่ไหมครับสองส่วนสองก็หารไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรถ้าสองส่วนสอง สองส่วนสอง สองหารสองลงตัวใช่ไหมครับแต่ห้า หารสองตรงนี้ไม่ลงตัวนะครับดังนั้นทำไม่ได้นะดังนั้นใช้ใช้กฎนี้ไม่ได้นะครับหารด้วยสองส่วนสองไม่ได้นะโอเคไหมดังนั้นมันเหลือช้อยเดียวแล้วใช่ไหมครับคือหารได้แค่หนึ่งนั่นเองนะครับ แสดงว่าตรงนี้สอง ส่วนห้าไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งที่หารทั้งสองและห้าลงตัวเราจะเรียกจำนวนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำโอเคไหมครับอ่าสองส่วนห้าเนี่ยไม่มีตัวไหนที่มากกว่าหนึ่งหารได้แล้วใช่ไหมครับมีแค่หนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นที่หารได้เนาะซึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับในตัวเองโอเคไหมครับอ่ามาดูทางซ้ายซ้ายมืออีกรอบนะ ดังนั้นพอซ้ายมือใช่ไหมครับจากหกส่วนแปดเป็นสามส่วนสี่ตรงเนี้ยน้องๆจะสังเกตเห็นว่าสามส่วนสี่เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็เพราะว่าอะไรครับสามส่วนสี่มันหารได้แค่หนึ่งส่วนหนึ่งแล้วโอเคไหมครับอ่าสองก็หารสามส่วนสี่ไม่ได้ใช่ไหมครับอ่าสองส่วนสองก็หารไม่ลงตัวสามส่วนสามก็หารไม่ลงตัวสี่ส่วนสี่ก็หารไม่ลงตัวดังนั้นเหลือแค่ช้อยหนึ่งส่วนหนึ่งดังนั้นสามส่วนสี่ตรงเนี้ย เลยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับแต่หกส่วนแปด ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโอเคไหมพี่หมูโน้ตไว้ข้างล่างแล้วนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวโอเคไหมครับอันนั้นคือเศษส่วนอย่างต่ำอ่ะเราไปดูหน้าถัดไปกันดีกว่า อ่ะหน้าถัดไปพี่หมูให้น้องๆพิจารณาเพิ่มนะครับ ทำสิบแปดส่วนสี่สิบสองให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโอเคไหมครับซึ่งแน่ๆว่าสิบแปดส่วนสี่สิบสองเนี่ยยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับ สามารถหาร ด้วยสองทั้งเศษและส่วนได้นะครับอ่าดังนั้นสิบแปด ส่วนสี่สิบสองหารด้วยสองทั้งเศษและส่วนออกมาเป็นเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด คำถามนะครับคำถาม คำถามนะเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด เป็น เศษส่วน อย่างต่ำ หรือยัง อ่าน้องๆคิดว่าเก้าส่วนยี่สิบเอ็ดตรงนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ คำตอบคือยังนะครับเพราะว่าอะไรอ่าเพราะว่าน้องๆเห็นส่วนข้างล่างแล้วใช่ไหมครับอ่าคำตอบก็คือเก้าส่วนสิบเอ็ดยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเพราะยังมีสาม ที่หารทั้งเก้าและยี่สิบเอ็ดลงตัวใช่ไหมครับอ่านี่มาเป็นบรรทัดล่างนะครับตัวเก้าส่วนยี่สิบเอ็ดนั้นยังหารด้วยสามทั้งเศษและส่วนได้อีกใช่ไหมครับกลายเป็นสามส่วนเจ็ด คำถามต่อมานะครับคำถามต่อมา อ่าน้องๆก็น่าจะรู้ว่าพี่หมูจะถามว่าอะไรพี่หมูก็จะถามว่า สามส่วนเจ็ดนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ อ่าน้องอย่าเพิ่งดูข้างล่างนะอยากให้น้องๆคิดนะครับว่าสามส่วนเจ็ดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หรือยัง อ่าลองคิดก่อนว่าจะมีจำนวนนับ ใดนะครับที่ยังหารทั้งเศษและส่วนลงตัวอีกอ่าลองสังเกตนะลองสังเกตนะมีไหมครับ สามได้ไหมสามหารสาม เจ็ดหารสามไม่ลงตัวใช่ไหมเป็นเจ็ดได้ไหมครับเจ็ดก็ไม่ได้เพราะว่าสามหารเจ็ดไม่ลงตัวใช่ไหมครับก็จะพบว่า สาม หารเจ็ดอ่ะสามส่วนเจ็ดนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งที่หารทั้งสามและเจ็ดได้ลงตัว ดังนั้นถ้าเราจะทำ สิบแปดส่วนสี่สิบสองให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้เท่ากับ สามส่วนเจ็ดนะครับอ่าจะได้เท่ากับสามส่วนเจ็ดนะ ในหัวข้อเนี้ยเขาอยากให้น้องๆอ่ะ สมมุติน้องๆได้คำตอบออกมาใช่ไหมครับน้องๆได้คำตอบออกมาเป็นเศษส่วนนะเขาอยากให้น้องๆอ่ะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไปเลยนะครับอ่าคำถามตัวหัวข้อเนี้ยที่เขาอยากให้น้องๆเรียนนะคือเราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือถ้าน้องๆไม่ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ก็ไม่ผิดนะครับคำตอบที่น้องๆได้นั้นยังคงถูกอยู่นะครับแต่ถ้าโจทย์ เขาบอกมาแล้วเขามีคำตอบออกมาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำการที่น้องๆได้เป็นเศษส่วนที่ยังไม่ต่ำอ่ะมันก็จะไม่ไปตรงกับช้อยน้องๆเข้าใจพี่หมูไหมอ่าสมมุติกขคงออกมานะครับมันเป็นช้อยของเศษส่วนอย่างต่ำหมดเลยแต่น้องๆทำคำตอบออกมาถูกหมดเลยนะแต่มันแค่ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับพอน้องๆดูทำออกมาปุ๊บน้องๆก็จะเจอว่าคำตอบที่น้องทำมาได้มันไม่ไปตรงกับช้อยไหนใช่ไหมครับแต่จริงๆค่าของมันถูกแล้วนะถ้าน้องๆเอาคำตอบของน้องนะครับมาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำน้องๆก็จะเจอว่ามันตรงกับช้อยในช้อยหนึ่งในคำตอบโอเคไหมครับเข้าใจความหมายนี้ไหมอ่าดังนั้นมันเลยต้องเรียนรู้ในหัวข้อนี้นั่นเองนะครับ อ่ะพี่หมูโน้ตไว้ข้างล่างนะครับหาจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่ง ที่หาร ทั้งตัวเศษและตัวส่วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีจำนวนนับใดหาได้นะครับอันนี้คือวิธีการทำเศษส่วนอย่างต่ำนะอ่าโน้ตไว้นิดนึงนะครับ วิธีการ ทำให้ เป็น เศษส่วน อย่างต่ำนะครับอ่าในป้ายสีเหลืองนะวิธีการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับให้หาจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งที่หารทั้งเศษและส่วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีจำนวนนับใดหารได้นะครับอ่าแค่นี้เองก็จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วโอเคไหมครับ อ่ะเดี๋ยวหน้าถัดไปโอเคเดี๋ยวหน้าถัดไปก็จะขึ้นในแบบฝึกหัดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่หมูให้น้องๆพักเบรกนิดนึงนะครับลองทบทวนทำความเข้าใจนะในในหัวข้อของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับวิธีการหาแล้วทำไมถึงต้องหานะมันมีความสำคัญนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันที่ช่วงหน้าในช่วงแบบฝึกหัดกันครับสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าม หนึ่ง เรามีคอร์สสรุปเนื้อหาประถมปลายติวเนื้อหาป สี่ ถึง หก แบบกระชับเข้มข้นครบทั้งห้าวิชาที่ออกสอบภายในหนึ่งร้อยชั่วโมงและคอร์สตะลุยโจทย์เข้าม หนึ่ง โรงเรียนดังที่รวบรวมข้อสอบ pre-test จากโรงเรียนชั้นนำกว่าเจ็ดร้อยข้อเฉลยละเอียดพร้อมวิธีทำและเทคนิควิเคราะห์โจทย์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับกลับมาที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งกันนะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งจงทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าก็แน่นอนนะครับเราอยู่ในหัวข้อเศษส่วนอย่างต่ำมันจะหนีเรื่องนี้พ้นได้ยังไงใช่ไหมครับอ่าก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองอ่าข้อที่หนึ่ง สองส่วนสี่สิบนะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังครับน้องๆน้องๆคิดว่าจำนวนนับไหนที่หารทั้งสองและสี่สิบนะครับลงตัวก็คือสองนั่นเองใช่ไหมครับอ่าสองส่วนสี่สิบใช่ไหมครับ อ่าพี่อูเปลี่ยนสีนิดนึงนะใช้สีดำสองส่วนสี่สิบใช่ไหมครับอ่าแล้วก็หารทั้งเศษและส่วนด้วยอะไรครับสองส่วนสองอ่าลงตัวใช่ไหมอ่าสองหารสองได้และสี่สิบหารสองได้นะครับเท่ากับ อ่าสองหารสองได้หนึ่ง แล้วก็ สี่สิบหารสองได้ยี่สิบอ่าคำถามคือหนึ่งส่วนยี่สิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเป็นยังครับอ่าเป็นแล้วนะครับอ่าหนึ่งนะถ้าเจอหนึ่งเมื่อไหร่นะครับให้น้องๆ make sure เลยนะครับว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะว่ามันไม่เหลือตัวไหนให้หารแล้วใช่ไหมมันต่ำสุดแล้วนะครับเลขหนึ่งนะ ดังนั้นหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับ อ่าเราก็มาเขียนว่า สองส่วนสี่สิบก็เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับอ่าสองส่วนสี่สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบนั่นเอง อ่ายี่สิบห้า ส่วนสี่สิบห้านะการที่น้องๆเห็นเลขห้านะครับ อ่าการที่น้องๆเห็นเลขห้าให้น้องๆลองมองแม่ห้าไว้ก่อนเลยโอเคไหมครับดังนั้นพอเราเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะใช้สองไหมเราก็จะไม่ใช้สองใช่ไหมครับเราก็ใช้ห้าเลยเพราะเรามองออกแล้วว่ามันมีห้าตรงกันดังนั้นถ้าเราใช้ห้า ก็คิดว่าน่าจะหารลงตัวถูกต้องไหมครับ อ่าหารทั้งเศษและส่วนด้วยห้าคิดว่าน่าจะลงตัวเนาะใช่ไหม อ่ายี่สิบห้าหารห้าได้เท่าไหร่ครับได้ห้า แล้วก็สี่สิบห้าหารห้าได้เท่าไหร่ครับได้เก้าใช่ไหมครับอ่าห้าส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังครับ อ่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าไม่มีจำนวนนับไหนที่มากกว่าหนึ่งหารลงตัวทั้งเศษและส่วนแล้วใช่ไหมครับห้าก็ไม่ได้ใช่ไหมเก้าก็ไม่ได้นะครับดังนั้น ยี่สิบห้าส่วนสี่สิบห้าเท่ากับห้าส่วนเก้านะครับอันเนี้ยต่ำแล้ว อ่าเขียนว่าต่ำแล้วนะครับ อ่าต่ำแล้วเนาะอ่าเราไปดูข้อที่ สามนะครับ สิบหก ส่วนหกสิบสี่อ่าสิบหก ส่วนหกสิบสี่ถ้าน้องๆมองไม่ออกนะครับมองไม่ออกพี่หมูมีทริคนะใครมองไม่ออกให้ใช้สองไว้ก่อนนะครับมีทริคนะให้ใช้สองไว้ก่อนแต่ถ้าน้องมองออก ควรจะใช้อะไรครับพี่หมูอยากให้น้องคิดก่อน อ่า คนที่แม่นสูตรคูณนะครับจะรู้เลยนะว่าใช้อะไรได้นะครับถ้าน้องมองไม่ออกใช้สองไปได้นะครับถ้ามองออกพี่หมูจะใช้แปด นะครับ จะใช้แปดเพื่อประหยัดเวลา นะครับ อ่าใช้แปดเพื่อประหยัดเวลา เท่ากับอะไรครับสิบหกหารแปดได้ สองใช่ไหมครับและก็แปด แปด หกสิบสี่ใช่ไหมครับ อ่าถามว่าสองส่วนแปดต่ำยังครับก็ยังไม่ต่ำใช่ไหมอ่าสองส่วนแปดนะยังไม่ต่ำนะครับยังหารด้วยสองได้อีกใช่ไหมครับอ่าหารด้วยสองได้อีกคือ หนึ่งส่วน สี่นะครับอันเนี้ยคือต่ำสุดเรียบร้อยแล้วโอเคไหมใครเก่งกว่านั้นอีกนะครับสามารถมองได้เลยว่าเป็นสิบหกนี่โอ้โหพี่หมูปรบมือให้เลยนะเก่งมากนะครับถ้าใครมองว่าเอาสิบหกหารทั้งเศษและส่วนนะครับน้องจะได้เศษส่วนอย่างต่ำ ด้วยขั้นตอนเดียวเลยใช่ไหมใช่ไหมอ่าเพราะว่าน้องเห็นไหมครับว่าตอนแรกเราหารด้วยแปดส่วนแปดแล้วเราก็ต้องมาหารด้วย สองส่วนสองอีกทีหนึ่งถ้าน้องๆลองมองนะครับ อ่าลองมองอีกกรณีนะสิบหกส่วนหกสิบสี่ถ้าน้องๆใช้ สิบหกเลยนะครับเห็นไหมครับว่าน้องๆจะได้คำตอบเป็นหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้เรียบร้อยเลยทีเดียวขั้นตอนเดียวอันนี้คือเก่งมากนะครับอันนี้คือเก่งมากเพราะพี่หมูยังมองไม่ออกเลยว่าใช้สิบหกนะครับแต่พี่หมูมองแค่แปดแค่นั้นเองเออสนุกไหมสนุกไหมเรื่องนี้ นะครับใครเก่งสุดคูณนะจะได้เปรียบมากนะครับในเรื่องของเศษส่วนอย่างต่ำอ่ะมาดูสี่สิบแปด ส่วนสามสิบนะครับอ่ะลองมองคร่าวๆก่อนนะครับ อ่าถือว่าเริ่มยากแล้วนะเริ่มยากแล้ว สี่สิบแปดกับสามสิบพี่หมูว่าหกนะหกนะพี่หมูขอมองหกมาก่อนได้ไหมลองดูหก หก แปดใช่ไหมครับสี่สิบแปด อ่าหก ห้าอ่าบังเอิญบังเอิญเรียบร้อยนะครับต่ำยังต่ำยังแปดส่วนห้าต่ำยังครับน้อง อ่าเจอห้านะครับ เจอห้าต่ำแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่ามันเหลือแค่ กรณีเดียวแล้วนะครับสองก็ไม่ได้แล้วสามก็ไม่ได้แล้วนะครับห้าเห็นไหมครับว่าตรงนี้ห้าตรงนี้แปดยังไงต่ำแล้วแน่นอนโอเคเนาะ อ่ะไปดูหน้าถัดไปกันอ่ะพี่หมูเขียนสรุปนิดนึงนะครับสิบหกส่วนหกสิบสี่ก็ย่อมเท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะครับสองค่านี้มีค่าเท่ากันนะมันเป็นตัวแทนกันนะครับอ่ะแล้วก็ สี่สิบแปดส่วนสามสิบก็เท่ากับ แปดส่วนห้าเนาะเป็นตัวแทนกันนะครับตัวนี้ตัวนี้เท่ากันเดี๋ยวจะได้ใช้ในเรื่องของการบวกการลบนะครับและก็พวกเรื่องของการเปรียบเทียบนะเรื่องของการเปรียบเทียบว่าทำไมเราถึงต้องมีการทำส่วนไปไปมามานะครับทำส่วนไปไปมามาเดี๋ยวส่วนสามสิบส่วนห้านู่นนี่นั่นนะให้ค่ามันเท่ากันทำไปเพื่ออะไรในหัวข้อถัดๆไปน้องจะรู้คำตอบเองนะครับ อ่ะเราไปดูข้อห้ากันดีกว่านะครับ ข้อห้านะสิบห้าส่วนยี่สิบห้านะครับใช้อะไรดีครับมาตรงๆอยู่แล้วชัดๆเลยนะเลขห้ามานะครับถ้าเลขห้ามาไม่พ้นห้าอยู่แล้วนะครับน้อง อ่ะสิบห้าหารห้าได้สาม ยี่สิบห้าหารห้าได้ห้านี่เรียบร้อย ต่ำแน่นอนอันนี้นะครับต่ำแน่นอน ดังนั้นสิบห้าหารยี่สิบห้าอ่ะสิบห้าส่วนยี่สิบห้าเท่ากับสามส่วนห้านะครับ ล่ะแล้วก็มาดูข้อหกข้อหก สามส่วนสิบสอง สามส่วนสิบสองเอาอะไรหารดีครับน้องสามไหมสามใช่ไหมมันเหลือช้อยเดียวใช่ไหมครับทำไมเหลือช้อยเดียวก็เพราะว่าตัวบนมันสามแล้วนะครับมันเหลือแค่กรณีเดียวก็คือต้องเป็นสามเราก็แค่มีหน้าที่ดูว่าสามตัวเนี้ยหารตัวเนี้ยได้ด้วยไหมถ้าหารได้แสดงว่ามันเองยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมครับเราก็ต้องหารแต่ถ้าหารไม่ได้แสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่ะ มาเท่ากับสามหารสามได้หนึ่ง สิบสองหารสามได้สี่นะครับดังนั้น สามส่วนสิบสองเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนั่นเอง อ่ะเราไปดูข้อถัดไปนะครับข้อเจ็ด สามสิบส่วนยี่สิบสี่นะครับหารอะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าถ้าไม่รู้หารสองไว้ก่อนใช่ไหมครับ อ่าหารสองไว้ก่อนอ่าสมมุติไม่รู้นะหารสองไว้ก่อนเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะได้ใช่ไหม หารสองได้เท่าไหร่ครับตัวบน สามสิบหารสองได้สิบห้า อ่าได้สิบห้าตัวล่างได้สิบสองยังหารได้อีกไหมลองสังเกตดีๆครับเหมือนจะไม่ได้แต่มันยังมีอยู่นะมันยังมีอยู่นะสามใช่ไหมครับสาม อ่าสาม อ่าสามได้เท่าไหร่ครับเหลือเป็น ห้าใช่ไหมสิบห้าหารสามได้ห้า สิบสองหารสามได้สี่อันนี้แหละต่ำแล้วเห็นไหมครับอ่าน้องๆลองดูว่าถ้าพี่หมูมองออกแต่แรกใช่ไหมครับว่าถ้าเราใช้ อะไรครับ แม่หกใช่ไหมถ้าน้องๆท่องแม่นๆแม่หกน้องจะมองออกเลยรวดเดียวนะครับ ใช่ไหมหกห้าใช่ไหมครับ หกห้า สามสิบ หก สี่ ยี่สิบสี่เห็นไหมครับว่าถ้าใครแม่นนะโป๊ะเดียวหลุดนะครับแต่ถ้าใครไม่แม่นก็ไม่เป็นไรครับน้องสุดท้ายแล้วน้องได้คำตอบ เท่ากันก็พอนะครับขอแค่ให้น้องๆได้คะแนนนะพี่หมูก็ดีใจแล้วนะครับอ่ะดังนั้นสามสิบส่วนยี่สิบสี่ก็เท่ากับห้าส่วนสี่ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนั่นเอง อ่ะมาดูข้อแปดกัน ข้อแปดนะครับเหมือนจะยากนะเหมือนจะยากแต่จริงๆไม่ยากหรอกน้องๆลองดูมันเหลือแค่ไม่กี่ตัวที่จะมาหารเลขซ้ำๆกันได้จำได้ใช่ไหมสูตรคูณแม่อะไรครับ สูตรคูณแม่สิบเอ็ดเห็นไหมมันเหลือแค่ช้อยเดียวนะครับจริงๆแบบเนี้ยเหมือนจะยากแต่จริงๆมองง่ายนะอะไรที่มันซ้ำๆอ่ะมันไม่พ้นเลขสิบเอ็ดใช่ไหมครับสูตรคูณแม่สิบเอ็ดเนาะ อ่ะ ตอบสามสิบสามหารสิบเอ็ดได้สาม สี่ สี่หารสิบเอ็ดได้สี่แสดงว่าสามสิบสามส่วนสี่สิบสี่เขียนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่ากับสามส่วนสี่นั่นเองนะครับอ่ะเราไปหน้าถัดไปกัน ข้อเก้านะสี่ส่วนสิบโอ้โห ข้อนี้ดูถูกกันหรือเปล่านะครับดูถูกกันหรือเปล่า อ่าหารด้วยสองมาก่อนเลยใช่ไหม อ่าเท่ากับสองส่วนห้าเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ข้อนี้ถ้าออกมานี่แจกคะแนนน้องๆนะถือว่าแจกคะแนนนะครับแล้วก็เป็นการดูถูกด้วยนะครับเอาข้อง่ายมาให้เราทำนะ อ่าเราไปดูข้อสิบ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบแปดมามาดูกันว่า ใครที่สามารถมองออกด้วยคำตอบเดียวนะครับคำตอบอ่าด้วยขั้นเดียวเลยคือเก้าไปเลยเป็นไงเก้าไปเลย อ่าใช้เก้าไปเลยนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สอง สิบแปดเห็นไหมครับว่าขั้นเดียวหลุด หลุดเลยหลุดเศษส่วนอย่างต่ำออกมาเลยนั่นเองนะครับอ่า ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบแปดทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้สามส่วนสองนะครับอ่าเป็นไงครับเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำไม่ยากอย่างที่คิดเนาะอ่าก็จบแล้วนะครับในแบบฝึกหัดการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ สำหรับ เรื่องนี้นะอย่าลืมที่พี่หมูเน้นย้ำนะครับเรื่องนี้นะ ก็คือถ้าสมมุติน้องๆไปหาคำตอบแล้วคำตอบเศษส่วนมันออกมาแล้วใช่ไหมครับแต่มันไม่ไปตรงกับ choice choice ใด ใน คำตอบที่ ที่เขาให้มานะครับให้น้องๆลองดูนะว่าเศษส่วนที่น้องทำนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับบางทีตัว choice เขาอาจจะอยากให้น้องๆเปลี่ยนคำตอบของน้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนน้องๆก็จะเจอว่า choice มันมีคำตอบโอเคไหมครับแล้วพบกันใหม่ในหัวข้อหน้าพี่หมูไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม หนึ่ง สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย